สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยเรื่องเลขเด็ดกันนะคะเพื่อนๆ เลขเด็ดของงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 ค่ะ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะวันนี้ก็จะเป็น ชุด 12 ตัวค่ะ แนวทางเลขท้ายรางวัลที่ 1 ค่ะ มีเลขอะไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะ 57 27 74 70 10 61 59 06 37 20 62 และ 51 ค่ะ ฟังอีกรอบนะคะ ชุด 12 ตัว แนวทางเลขท้ายรางวัลที่ 1 ค่ะ 57 27 74 70 10 61 59 06 37 20 62 และ 51 ค่ะ แนวทางเลขท้ายรางวัลที่ 1 ชุด 12 ตัวค่ะ ชุด นี้ มีเลข7อยู่หลายตัวนะคะโดยส่วนตัวก็คิดว่า งวดนี้น่าจะมีเลข7มีความน่าจะเป็นไปได้มากนะคะ มี7อยู่หลายตัวเหมือนกัน โดยส่วนตัวงวดนี้ก็คิดว่าจะมีเลข7เลข0แนวๆนี้นะคะ ตัวที่ชอบก็57ค่ะเล็งไว้เลย มี57มี27แนวๆนี้นะคะ ชุด12ตัวเลขท้ายรางวัลที่1แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อย มาเน้นกันอีกทีตอนสรุปนะคะว่าเราจะเน้นเลขอะไรกันนี้งวดนี้ จะเน้นถูกตัวกันไหม โดยส่วนตัวก็คิดว่า7เลข7มีความ น่าจะเป็นไปได้ว่าจะมานะคะ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง สำหรับวันนี้ก็เอาตัวเลข มาให้เพื่อนๆได้ชมเพื่อความบันเทิงนะคะเรื่องตัวเลข เลขชุด ของเราชุด12ตัวค่ะ วันนี้ก็เอามาฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชม ไว้ค่อยพบกันคลิปใหม่นะคะสำหรับวันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ